จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เหตุระทึกไม่คาดฝันของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เอส คิว สามสองหนึ่ง ขอลงจอดฉุกเฉินสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย หลังประสบเหตุสภาพอากาศแปรปรวน จนเครื่องตกหลุมอากาศกระทันหัน แล้วเราในฐานะผู้โดยสารจะสามารถเอาตัวรอดกับเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร วันนี้ KMITL Expert จะพาทุกท่านไปฟังข้อเท็จจริง พร้อมวิธีรับมือกับเหตุการณ์นี้จากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
คือหลุมอากาศนะครับคือหลายคนก็เข้าใจว่าเหมือนเป็นช่องหนึ่งในอากาศที่อยู่ดีๆไม่มีอากาศหายไปแล้วเครื่องบินตกลงไปในหลุมใช่ไหมครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับคือลมที่พัดมามันก็จะขึ้นลงขึ้นลงไปอยู่แล้วครับซึ่งบางทีสองกระแสลมมาชนกันลมตีกันกลายเป็นสภาพอากาศแปรปรวนแล้วก็เป็นการที่เครื่องบินมันเข้าไปในหลุมนี้ที่คนเรียกว่าเป็นหลุมอากาศ ถ้ามีพายุเข้ามาแน่นอนครับต้องมีสภาพอากาศแปรปรวนมีหลุมอากาศมาบ้างหรือถ้าเราบินผ่านภูเขาบินผ่านตึกใหญ่บินใกล้พื้นหรือถ้าเราบินตามเครื่องบินใหญ่อะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่สภาพอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นนะครับเราก็จะดูจากดาวเทียมก่อนที่เราจะบินและระหว่างที่เราบินนะครับก็จะมีเรดาร์ในเครื่องบินสามารถที่จะโชว์ได้ว่าที่ไหนมันมีเมฆมีฝนแต่สภาพอากาศแปรปรวนที่มองไม่เห็นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า clear air turbulence ตัวนี้ที่เป็นตัวที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าจะไม่มีอะไรที่แสดงให้นักบินดูได้ว่ามันอยู่แต่เราสามารถดูจากพยากรณ์เขาจะวัดลมแต่ละเขตถ้าเขตไหนที่ลมพัดไม่ค่อยสม่ำเสมอก็มีโอกาส สภาพอากาศแปรปรวนได้ ผมก็เคยเจอครั้งหนึ่งนะครับผมเจอการบินผ่านเมฆคือทุกครั้งที่เราเห็นเมฆครับในเมฆมันคือสภาพอากาศแปรปรวนเมฆมันไม่ใช่แค่ลอยอยู่สวยๆนะครับคือข้างในก็เป็นลมตีกันตลอดเวลาบางทีเราเห็นเมฆฝนนะครับเมฆฝนมันก็จะชอบก่อขึ้นมาสูงๆอย่างนี้ซึ่งหลายคนไม่ทันได้สังเกตแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ลมดูดเข้าไปที่เมฆมันจะวิ่งเป็นช่องขึ้นมาโดยตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับบินตอนกลางคืนไม่เห็นเมฆเรานึกว่ามันอยู่ต่ำมากไปบินข้ามเมฆแล้วก็โดนลมชนจากข้างใต้ขึ้นมาอย่างนี้ไปแล้วเครื่องบินก็เด้งขึ้นไปหน่อยหนึ่งโชคดีไม่ได้เจอกระแสลมที่มันมาตีเครื่องบินกลับลงไปเพราะฉะนั้นเครื่องบินก็ลอยลงมาช้าๆได้โดยที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิด คือผมก็ได้ยินข่าวมาหลายทิศหลายทางนะครับผมก็เห็นภาพมาแล้วผมเข้าใจก็น่ากลัวคือข้อเดียวที่ผมต้องขอแก้นะครับมีข่าวว่าเครื่องบินตกลดระดับไป หกพัน ฟุตซึ่ง หกพัน ฟุตผมเข้าใจน่ากลัวเวลาเราคำนวณแล้วมันประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรดูเยอะมากแต่ถ้าดูในระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นทุกคนบอกว่าภายในสี่นาทีผมขอบอกเลยครับการลดระดับ หกพัน ฟุตในสี่นาทีสำหรับเครื่องบินเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับจริงๆทุกคนที่เคยนั่งเครื่องบินพาณิชย์น่าจะเคยเจอมาแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวการลดระดับ หกพัน ฟุตในสี่นาทีมันก็เท่ากับลด หนึ่งพันห้าร้อย ฟุตต่อนาทีเวลาเครื่องบินลดระดับเพื่อลงหาสนามบินนี่เป็นเรื่องปกติมากนะครับ ผมจะบอกว่าคือต้องใจเย็นก่อนนะครับ คือมันอาจจะรู้สึกน่ากลัว เราไม่สามารถคุมสถานการณ์นี้ได้ แต่จริง ๆ มันปลอดภัยนะครับเครื่องบินเขาออกแบบให้มันแข็งแรงมากนะครับ เราไม่ต้องกลัวเครื่องบินจะพังนะครับ แต่เราแค่ต้องระมัดระวังตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้นวิดีโอที่เขาจะเปิดก่อนเราบินทุกครั้งใช่ไหมที่เขาบอกว่าเมื่อนั่งอยู่ควรจะคาดเข็มขัดตลอดเวลา ซึ่งผมแบบต้องทำอย่างนี้เลยครับ คือถ้าไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำถ้าไม่ได้หยิบของอะไรแบบนี้ ถ้านั่งลงรีบคาดเข็มขัดกว่านะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่ากลัวนะครับ ยิ่งเราเห็นข่าวออกมาแบบนี้ว่ามีคนบาดเจ็บเยอะ มีคนหนึ่งที่น่าสงสารครับเสียชีวิตไปนะครับ แต่คือเราก็ต้องจำไว้ว่าเหตุที่มันออกเป็นข่าวทำไมถึงเป็นข่าวที่ดัง เพราะมันไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเฉลี่ยใน สิบ ปีที่ผ่านมาครับ น้อยมาก จริง ๆ การเดินทางผ่านเครื่องบินเป็นวิธีการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลก มันน่ากลัวเพราะเราไม่ได้คุมสถานการณ์อย่างนี้ แต่เรามีนักบินมีลูกเรือที่เขาอบรมมาหลายปีเป็นพันเป็นกี่หมื่นชั่วโมง เพื่อรักษาความปลอดภัยให้ผู้โดยสาร
จะเห็นได้เลยนะครับว่าสถานการณ์ที่เครื่องบินตกหลุมอากาศนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งเคยเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นอันตรายอย่างที่หลายๆคนอาจจะกำลังกังวลอยู่ในขณะนี้ แต่ถึงอย่างไรนั้นทุกครั้งที่เราอยู่บนเครื่องบินควรคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง เพราะบางครั้งอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถแจ้งเตือนได้ทันครับ และใน อี พี ต่อไปหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในเรื่องอะไรนั้นสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและพวกเราจะพาไปเปิดทุกข้อสงสัยไขทุกความจริงกับ KMITL Expert